สวัสดีครับผมเอิร์ธครับ
สวัสดีครับผมมิกครับ สมพรเป็นแมวหลายอารมณ์อะครับแบบว่าบางทีก็นิ่งก็นิ่งแบบนิ่งน่ารักเลยอะอย่างเงี้ยอะเริ่มนิ่งละแต่เมื่อกี้ก็คือจะข่วนจะนู่นจะนี่ตลอดเวลาตอนกลางคืนก็จะวิ่งเล่นตีหนึ่งตีสองก็วิ่งไปมาอะไรเงี้ยอืม
อืม ส่วนเอดินจะนิ่งๆครับถ้าอยู่บ้านอาจจะแบบจะขี้อ้อนมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็สมมติถ้าผมอยู่หนึ่งวันเขาจะอ้อนแบบผมนับครั้งเลยนะสิบสิบกว่าครั้งใช่คือเดี๋ยวเข้ามาอ้อนเข้ามาคอเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่เป็นเป็นแมวที่แบบกินเก่งมากๆกินทุกอย่างฮะแต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะแบบเขาจะโวยวายใช่แล้วก็เวลาผมอยู่บ้านใช่ไหมถ้าเขาไม่เจอผมหรือว่าไม่เจอคนอยู่ในบ้านเนี่ยเขาจะร้อง
อืม อืม อืม
ใช่เขาติดคนมาก
โอเค
แล้วทั้งคู่เคยพาน้องแมวมาเล่นด้วยกันแล้วยังอะ
ๆ โอ้บ่อยเลยครับ
โอ้ย บ่อยเลยใช่
ใช่ช่วงแรกๆเรายังลุ้นกันอยู่ว่าจะเข้ากันได้ไหมเงี้ยเพราะว่าเหมือนเราเลี้ยงแมวด้วยกันแล้วก็ต้องทำงานด้วยกันบางทีก็
อืม ใช่
ต้องแบบว่าเอาแมวมาแบบ
มาอยู่ด้วยกัน
เออมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย่ใช่แล้วพอไปสักพักหนึ่งก็เริ่มเล่นกันเริ่มเข้ากันได้ผมก็โอเคเลยครับ
ใช ใช่ จริงๆแล้วมันยากนะในมุมมองของมิกที่เป็นแบบว่าคนที่เรียนทางทางด้านสายนี้รู้สึกว่าพอมาเลี้ยงเองแล้วมันเหมือนเรารู้เยอะว่าเราเราต้องเลี้ยงกับน้องยังไงแล้วมันแบบว่าเหมือนไป
อืม
pressure ตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องทำอันนี้อันนี้อันนี้นะเดี๋ยวมันไม่
อ๋อต้อง
ไม่ไม่ตรงตาม
อืม
step เดี๋ยวเราจะเลี้ยงออกมาได้ไม่ดีเพราะว่าเรามีความรู้ในเรื่องนี้อะไรเงี้ยเออ
อ่า อ๋อสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมเคยเลี้ยงแมวตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยผมว่าไม่ยากเวลาผมแบบจะเอาแมวมาเลี้ยงผมแค่ดูแบบว่าตัวไหนที่มันถูกใจกับเราเราก็เอาเข้ามาเลี้ยงเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเอา
แล้วคิดว่าแมวของใครเลี้ยงยากมากกว่ากัน
น่าจะสมพร
สมพรเนาะ
ใช่สมพรเพราะว่าสมพรเนี่ยจะเป็นคนที่กินยากกินยากกินน้อยแบบว่าเราก็มีปัญหาเรื่องแบบว่าถ้าถ้าเขาไม่ชอบกินอะไรนะเขาเขาก็จะไม่กินเลยอะแต่ว่าเนโกะเขากินนะฮะกินเยอะด้วยชอบกินมากโดยเฉพาะครีมมี่แต่ว่าเกรวี่ก็ชอบนะครับ
เพราะว่าอะไรครับ อืม ใช่ครับ ของอย่างของเนโกะเองเนี่ยเขามีหลายสีใช่ไหมครับที่สำคัญเขาตอนนี้ผมมาถ่ายกับเออเนโกะมีทั้งเกรวี่ครีมมี่คือเขากินได้หมดเลยทุกสีเลยครับก็ happy กับที่เขากินได้
เราก็จะดูเรื่องอาหารอันดับแรกเลยว่าสารอาหารที่ดีพอกับลูกเราหรือเปล่าเพราะแบบกลัวลูกแบบแมวเขาจะมีปัญหาเรื่องไต
อืม อืม อ่าใช่ใช่
ใช่แล้วก็แบบว่าการขาดน้ำใช่
ต้องกินน้ำเยอะๆใช่ไหมฮะ
ต้องกินน้ำใช่ต้องดูดีๆอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ strict เรื่องอาหารเป็นพิเศษ
เวลาน้องเขากินน้ำน้อยเงี้ยผมจะสังเกตช่วงจมูกเขาถ้าจมูกเขาซีดอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องเหมือนเขาขาดกำลังขาดน้ำอยู่แต่ถ้าจมูกวันไหนเขาจมูกชมพูอะไรเงี้ยเขาจะกินน้ำเพียงพออะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
บางทีผมก็ไปถามมิกว่าเฮ้ยอันนี้กินสูตรนี้กินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาหารอันเนี้ยเอดินกินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไลน์ไปถามโทรไปถาม
อืม อืม เหมือนพี่เอิร์ธเลยสมพรเนี่ยจะเห็นชัดมากว่าวันไหนแบบกินน้ำน้อยหรือไม่น้อยอ่าวันเนี้ยแบบได้กินอาหารที่ดีได้กินน้ำดีๆก็จะจมูกจมูกชมพูแบบนี้อืม
อืม ผมว่ารู้
รู้ใช
ผมว่ารู้เพราะว่าเวลาเขาเหมือนไม่เห็นคนอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบร้องเรียกหาคนตลอดอะไรเงี้ย
่ อืม
ผมรู้สึกว่าเออมันมันคงแบบน่าน่าน่าจะแมวน่าจะแบบผูกพันกับเราแล้วแหละอะไรเงี้ยใช่ครับ
เขาเรียกว่าติดคนน่ะ
ติดคน
ใช่อย่างผมมาเลี้ยงสมพรอ่ะผมไม่สามารถปิดประตูอะไรได้เลยอะไรเงี้ย
เออเหมือนกันเหมือนกัน
ประตูห้องน้ำประตูห้องนอนเนี้ยจะร้องถ้าเกิดว่าไม่ไม่เห็นผมอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยมีครั้งหนึ่งแบบผมเคยดุเขาไงแล้วแบบว่าแบบเขาเล่นเล่นเยอะไปอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขารู้ว่าผมโกรธเขาเขาก็เดินมาแล้วก็แบบ
น้องอ้อนใช่ไหม
มาอ้อนมากอดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าก็แบบไม่ยอมให้แบบไม่ยอมให้ไปไหนอะไรเงี้ยอืม
อืม ครับตอนนี้กำลังมีอ่ารายการใหม่ของพวกเรานะครับ EMS Earth Mix Space ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็เพลงอ่าของผมนะครับ สายตาโกหกไม่เป็นนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ครับของมิ้นก็เหมือนพี่เอิร์ธแหละครับแล้วก็อาจจะมีเพลงของตัวเองก็คือเพลงคนแบบไหนแล้วก็นิทานบรรเทา <laughs> นิทานพันดาวเวอร์ชั่นเพียนครับผมแล้วก็ผลงานใหม่ๆออกมาเร็วๆนี้กับพี่เอิร์ธเหมือนกันครับผม
ครับ อ่า แล้วที่สำคัญนะครับ ฝากเนโกะด้วยนะครับ